เมื่อเราปิดสวิตช์ทางเดียว ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับคู่ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสวิตช์ทางเดียวควบคุมเต้ารับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์ทางเดียว เต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว และเต้ารับคู่แบบมีกราวนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์ทางเดียว เต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว เต้ารับคู่แบบมีกราว สวิตช์ทางเดียวจะมีรูการต่อใช้งานอยู่ 4 รูนะครับ 2 รูด้านบนก็จะต่อถึงกัน 2 รูด้านล่างก็จะต่อถึงกัน สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟ เราจะเอาสายที่มีไฟมาผ่านสวิตช์ทางเดียวในการควบคุมเต้ารับ จะเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว หรือเข้าด้านล่างของสวิตช์ทางเดียวก็ได้นะครับ ส่วนเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ จะมีรูการต่อใช้งานอยู่ 6 รูนะครับ 2 รูด้านบนนะครับสำหรับสายลาย 2 รูนี้ก็จะต่อถึงกัน 2 รูตรงกลางนะครับสำหรับสายกราว 2 รูนี้ก็จะต่อถึงกัน ส่วน 2 รูด้านล่างนะครับสำหรับสายนิวตัน 2 รูนี้ก็จะต่อถึงกันนะครับ ส่วนตัวล่างสุดนะครับจะเป็นเต้ารับคู่แบบมีกราว การต่อใช้งานเต้ารับคู่แบบมีกราว ก็จะเหมือนเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายกราว สายสีเขียว ออกจากบัตรบาร์กราว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ สายนิวตัน สายสีฟ้า ออกจากบัตรบาร์นิวตัน ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเข้ารูไหนก็ได้ 2 รูนี้ต่อถึงกัน สายลายเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ เข้าบนออกล่าง ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าด้านบนของเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราวนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต่อสายจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว มาเต้ารับคู่แบบมีกราวนะครับ สายกราว สายสีเขียว ออกจากเต้ารับเดี่ยวแบบมีกราว ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวนะครับ สายนิวตันสายสีฟ้า ออกจากเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ สาย ground สายสีเขียวออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ สาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าด้านบนของสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground จ้ำจากเต้ารับเดี่ยวแบบมี ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมีไฟมาจ่ายให้เต้ารับเดี่ยวและเต้ารับคู่ เมื่อเราปิดสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับเดี่ยวและเต้ารับคู่นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker รูสำหรับสายลาย สาย neutral และสาย ground นะครับ สายลาย สาย neutral และสาย ground เมื่อเราเปิดสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมีไฟจ่ายมาให้เต้ารับเดี่ยว และเต้ารับคู่นะครับ เมื่อเราปิดสวิตช์ทางเดียว ก็จะไม่มีไฟมาจ่ายให้เต้ารับคู่ และเต้ารับเดี่ยวนะครับ เปิดสวิตช์ก็จะมีไฟมาจ่ายให้เต้ารับเดี่ยวและเต้ารับคู่ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟ สาย neutral สายสีฟ้า สายที่ไม่มีไฟ สาย ground สายสีเขียว สายที่ไม่มีไฟนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ